โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บไซต์นะครับขุดบิตคอยฟรีนะครับสมัครครั้งแรกครับ แรงขุดอยู่ที่ 10GH/S ฟรีนะครับผมนะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะก็เว็บเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับในส่วนของตรงนี้นะ ก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมโอเคเลยเดี๋ยวเรามาดูส่วนของตรงนี้กันเลยนะครับผมนะ ก็คือ ยังไงอ่ะก็คือเกี่ยวกับ ในส่วนของตรงนี้ ก็คือ เราสามารถขุดได้เลยนะครับผมนะก็กดตรงที่ register นะครับผมนะกดตรงที่ register เสร็จแล้วตรงนี้ให้เราใส่ชื่ออีเมลรหัสผ่านแล้วก็กดตรงนี้เลย account ตรงนี้แค่นี้จบนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับไป let's go ครับผมนะสมัครง่ายๆนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยโอเคนะครับนี่นะครับก็มันก็กำลังขุดให้เราอยู่นะครับนี่นะครับนะ ก็แรงขุดอยู่ที่ 10GH/S นะครับเราจะขุดกำไรรายวันอยู่ที่ประมาณ 0.00400 4000 เหรียญนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะผมว่ามันคงเป็นเหรียญของ USDT หรือเปล่านะแต่เห็นมันบอกว่า น่าจะใช่แหละครับผมนะก็เราสามารถนะครับ อายุการใช้งานเหลือ50 วันนะครับผมนะส่วนของตรงนี้การถอนก็จะไม่มีนะครับอันนี้ก็ยอดตรงนี้ก็มีเท่านี้ละที่เราขุด ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ buy ตรงนี้เลยก็คือน่าจะซื้อแรงขุดตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะถ้าเราซื้อแรงขุดไปปุ๊บเผลอๆมันถอนไม่ได้นะครับก็ไม่รู้นะครับอันนี้ไม่แนะนำเลยเพราะว่าผมก็เป็นสายฟรีนะผมนะอันนี้ก็จะซื้อแค่1เหรียญ5เหรียญ10เหรียญ15เหรียญนะครับแล้วก็30เหรียญ50เหรียญ75เหรียญ100เหรียญนะครับ200เหรียญ500เหรียญ1000เหรียญ2,000เหรียญนะครับก็ประมาณนี้เลยก็นั่นแหละครับแล้วก็ส่วนของตรงนี้จะเป็นการถอนครับการถอนก็ขั้นต่ำในการถอนนะครับอยู่ที่ประมาณ2เหรียญนะครับของ USD นะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับก็สามารถมาขุดได้นะครับก็คือขุดเหรียญ Bitcoin USD นะครับผมนะนั่นแหละก็เดี๋ยวยังไงถึงขั้นต่ำในการถอนเดี๋ยวจะมาทำการ คือ ทำการอันนี้ให้นะครับผมนะก็คือ ทำการอัปเดตการถอนให้ตรงนี้ก็ใส่ที่อยู่ Bitcoin ก็กดถอนนะครับนะ ก็อ๋อถ้าเราถึงไอ้2เหรียญน่ะก็คือสามารถถอนเป็นเหรียญ Bitcoin ได้ก็ประมาณนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นบริษัทในเครือนะครับผมนะก็คือพันธมิตรก็สามารถ Copy ลิงก์ให้เพื่อนอะไรต่างๆได้นะครับผมนะก็จะรับอยู่ที่ 10% แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบันทึกการถอนนะครับก็ยังไม่มีครับบันทึกการฝาก แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นการจ่ายนะครับการจ่ายเงินตรงนี้ก็ มีคน จ่ายไปแล้วนะครับนะ ก่อนที่6นะครับก็คือเมื่อวานนะครับ โอ้โห18เหรียญ2เหรียญนะครับผมเนี่ยเขาน่าจะเติมหรือเปล่านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฝ่ายสนับสนุนนะครับก็สามารถไปคุยอะไรกันได้นะครับในส่วนของตรงนี้นั่นแหละนะครับถ้าไม่มีแบบ ถ้ามีเรื่องอะไรอ่ะก็นั่นแหละนะครับสามารถคุยได้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยถ้าใครแบบมีปัญหาอะไรบิตคอยคืออะไรนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ก็กำลังขุดกันไปชิวๆกันไปนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะสมัครครั้งแรกรับไปเลย 10G ให้ทับ S ฟรีนะครับผมนะแล้วก็อายุการใช้งาน50วันจะขุดได้รายวันอยู่ที่ 0.000 เหรียญนะครับผมนะก็เปอร์เซ็นต์รายวันก็อยู่ที่ 4% นะครับนะสถานะคล่องแคล่วอยู่นะครับตรงนี้ก็ เปิดใช้บัญชีนักลงทุนนะครับของขวัญแห่งพลังการขุด 10G ให้ทับ S ฟรีต่อวินาทีนะครับก็ประมาณนี้เลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่องของเราด้วยนะครับก็แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะถอนได้จริงหรือเปล่าก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับมาสมัครกันได้นะครับผมนะโอเคครับแล้วเจอกันนะครับผมนะสวัสดีครับท่านผู้ชมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ